สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๋วขออนุญาตนำพาทุกท่านมารู้จักกับวีซ่าออสเตรเลียให้มากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ก่อนอื่นเลยเจ๋วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามเกี่ยวกับการขอสัญชาติออสเตรเลียในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาของเจ๋วค่ะสำหรับหลาย ๆ คนเนี่ยตอนนี้ถือครองpermanent resident อยู่หรือว่าถือครอง PR visa อยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็กำลังคิดแล้วก็สนใจที่จะ อยากจะขอสัญชาติออสเตรเลีย แต่ก็ยังลังเล หรือว่ายังมีเพื่อนๆและครอบครัวที่เมืองไทยก็คอยเตือนว่า เธออย่าเพิ่งเลย ถ้าเกิดเธอขอสัญชาติออสเตรเลียไปแล้ว แล้วเธอสัญชาติไทยจะเป็นยังไง วันนี้เจ๋วก็จะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียด และถ้าเกิดจบจากคลิปวิดีโอแล้วท่านใดมีข้อสงสัยสิ่งใดก็สามารถที่จะสอบถามเจ๋วเข้ามาได้ค่ะ เจ๋วก็จะตอบให้ในสิ่งที่เจ๋วรู้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ระหว่างข้อแตกต่างของผู้ที่ถือครอง วีซ่า PR นะคะ แล้วก็ผู้ที่ถือสัญชาติออสเตรเลีย แตกต่างกันอย่างไรนะคะ และมีอะไรบ้าง เรามาฟังกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นบทสรุปสั้นๆ ค่ะ ความแตกต่างระหว่างผู้ที่ถือวีซ่า PR และก็ผู้ที่ถือสัญชาติออสเตรเลียนะคะ นี่แจ๋วก็สรุปมาให้สั้นๆ ง่ายๆ กระชับได้ใจความค่ะ ผู้ที่ถือ PR นั้นไม่สามารถเลือกตั้งได้ จะเดินทางเข้ายุโรปอเมริกาเราต้องขอวีซ่า PR เนี่ยจะมีวันกำหนดหมดอายุทุก 5 ปีค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราหมดอายุแล้วจะเดินทางออกนอกประเทศ เราจะต้องทำ Resident Return Visa เพื่อที่จะกลับเข้าประเทศค่ะ ส่วนผู้ที่ถือสัญชาติออสเตรเลียนั้น สามารถเลือกตั้งได้ เดินทางเข้ายุโรปอเมริกาไม่ต้องขอวีซ่าค่ะ แต่ถ้าจะเข้าอเมริกาแจ้งลงทะเบียนกับสถานทูตอเมริกาและเสียค่าธรรมเนียม เราสามารถใช้ได้ประมาณ 2 ปีค่ะ ส่วน Citizen นั้นจะไม่มีวันหมดอายุนะคะ ส่วนข้อแตกต่างด้านอื่นๆนั้น PR ไม่สามารถกู้ยืมเงินขอทุนการศึกษาได้ค่ะ ไม่สามารถใช้สิทธิ์กู้ลดหย่อนซื้อบ้านหลังแรกได้ และก็สามารถถูกยกเลิกเพิกถอนวีซ่าได้ ถ้าเกิดทำผิดร้ายแรงอาจถูกส่งกลับประเทศค่ะ ส่วนสัญชาติออสเตรเลียนั้น สามารถกู้ยืมเงินและขอทุนการศึกษาได้ สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนกู้ซื้อบ้านหลังแรกได้ค่ะ และก็ยังไม่สามารถที่จะยกเลิกเพิกถอนสัญชาติ Citizen ได้ ถ้าทำผิดร้ายแรงถึงขั้นติดคุกจะต้องติดคุกอยู่ที่นี่ค่ะ ส่วนข้อแตกต่างด้านอื่นๆนั้น ขณะท่องเที่ยวในต่างประเทศเกิดเหตุอุทกภัยหรือเหตุร้ายแรงใดๆ ผู้ที่ถือ PR นั้นไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากออสเตรเลีย Embassy ได้นะคะ และผู้ที่ถือ PR ไม่สามารถที่จะขอพาสปอร์ตออสเตรเลียได้ค่ะส่วนผู้ที่ถือสัญชาติออสเตรเลียแล้วนั้น ขณะท่องเที่ยวในต่างประเทศ ถ้าเกิดเหตุอุทกภัยหรือเหตุร้ายแรงใดๆ สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากออสเตรเลีย Embassy เพื่อพาเรากลับบ้านได้ค่ะ และก็ยังสามารถที่จะขอพาสปอร์ตออสเตรเลียได้อีกเช่นกันนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับข้อแตกต่างระหว่างผู้ที่ถือ PR นะคะ แล้วก็ผู้ที่ถือสัญชาติออสเตรเลียค่ะ และนี่ก็เป็นบทสรุปสั้นๆ ที่แจ๋วสรุปมาให้ทุกท่านได้เข้าใจอย่างสั้นๆ กระชับง่ายๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดมีอะไรคำถามใดๆสอบถามก็สามารถสอบถามแจ๋วได้เลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะขอสัญชาติดีไหม กลัวจะมีปัญหาเกี่ยวกับสัญชาติไทยที่บ้านเรานะคะ กลัวจะมีปัญหาต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับแจ๋วที่ดูข้อมูลต่างๆมาแล้วแจ๋วคิดว่าประเทศเราอะเหมือนหมายถึงประเทศไทยอะค่ะ เขาไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบเข้มงวดนักสำหรับผู้ที่ถือ2สัญชาตินะคะ ก็ไม่เหมือนกับประเทศจีนหรือว่าอเมริกาเขาก็จะแบบว่าให้ประเทศใดประเทศหนึ่งสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องถือแค่สัญชาติไทยอย่างเดียวเพราะคุณเป็นคนไทยเขาไม่ได้มีกฎหมายบังคับขนาดนั้นค่ะ ก็ยังอลุ่มอล่วยได้ถ้าเกิดท่านใดที่กำลัง ลังเลและตัดสินใจอยู่กลัวว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อที่ดินหรือว่ามรดกตกทอดกลัวจะมีปัญหาที่เมืองไทย จริงๆแล้วแจ๋วคิดว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการถือสัญชาติออสเตรเลียเนี่ยมีอะไร แล้วก็จริงๆแจ๋วคิดว่าเราควรที่จะขอสัญชาติออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราอยู่ในประเทศนี้เป็นหลัก ถึงเวลาที่เราจะเลือกตั้งหรือว่าถึงเวลาที่เราจะลงเสียงสิ่งใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีปากมีเสียงมีสิทธิ์เหมือนกับคนออสซี่โดยแท้จริงค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีแบบ ได้นายกมาเป็นคนที่เอาคนที่ฉันไม่ชอบจังเลยทำไมเขาเลือกคนนี้มา และเมื่อเราที่จะมีโอกาสที่มีสิทธิ์เข้าไปมีเสียงตรงนั้น เราก็เลือกที่จะขอสัญชาติออสเตรเลียเพื่อที่เราจะได้เข้าไปเลือกตั้งคนที่เราอยากจะให้เขาเป็นนายกหรือว่าได้รับ benefit ต่างๆที่อยู่ในออสเตรเลียเราก็จะได้มีชีวิตที่ คล้ายๆกับลักษณะที่ว่า ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ขึ้นนะคะในความคิดของแจ๋วเนาะอย่างบางคนก็จะแบบว่าเกิดปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการตกงานหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับเลี้ยงลูกปัญหาสมมุติว่าเกิดการหย่าร้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทาง Centrelink เขาก็จะได้ยื่นมือเข้ามาช่วยหรือว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆกับความช่วยเหลือของเราเป็นประชาชนของเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมคือเขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งเรานะคะนี่คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หลายคนอาจจะคิดว่าเราจะ ขอสัญชาติออสเตรเลียดีไหมสำหรับคลิปนี้เจ๋วก็อยากจะให้ทุกท่านได้คิดอีกทีนึงเนาะอยากจะให้ทุกท่านแบบว่าเป็นข้อกระจ่างสำหรับหลายๆคนกำลังชั่งใจอยู่ว่าฉันจะขอสัญชาติดีหรือไม่ขอสัญชาติดีและนี่ก็อีกจะเป็นคำตอบหนึ่งก็ได้ที่ให้ทุกท่านได้พิจารณาค่ะแล้วก็เจ๋วขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปต่างๆเกี่ยวกับวีซ่าออสเตรเลียที่แจ๋วได้ทำมารวมไปถึง คลิปที่แจ๋วทำการขอสัญชาติออสเตรเลียก็ยังมีพี่ๆน้องๆ ให้ความสนใจแล้วก็สอบถามแจ๋วมาอยู่เรื่อยๆนะคะว่าพี่แจ๋วหลังจากที่ยื่นไปแล้วนานไหมพี่แจ๋วเอาเอกสารอะไรบ้างพี่แจ๋วข้อสอบยากไหมระยะเวลานานไหมน้องแจ๋วช่วยบอกพี่หน่อยนะคะแจ๋วต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ท่านใดมีคำถามหรือว่าท่านใดมีอะไรที่แบบสงสัยถ้าแจ๋วไม่รู้แจ๋วก็จะไปหาข้อมูลแล้วมาตอบให้แต่ถ้าเกิดในสิ่งที่แจ๋วรู้แจ๋วก็จะตอบให้ค่ะนะคะก็ขอให้ แจ๋วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านค่ะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆที่อาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียได้มีชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะสำหรับคลิปนี้แจ๋วขอลาไปก่อนค่ะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ